ขอกราบขอบพระคุณไปยังแฟนๆจากหลายจังหวัดจากทุกๆสถานที่จากหลายอำเภอที่เดินทางมาให้กำลังแรงใจหมอลำเสียงวิหคนกพงศกรในค่ำคืนนี้ขอขอบพระคุณไปยังกับทุกใบกำลังใจทุกดวงที่รับชมอยู่ทางบ้านผ่านทางเฟซบุ๊กแฟนเพจ ขอฝากอีกหนึ่งวงหมอลำลูกหลานพี่น้องชาวจังหวัดอุดรธานีไว้ในอ้อมอกอ้อมใจของแฟนๆทุกท่าน ฝากศิลปินทุกๆชีวิตบนเวทีแห่งนี้ นี่คือหมอลำจากอำเภอกู่แก้วจังหวัดอุดรธานีในฤดูกาลปีที่ 5มอบความสุขให้กับแฟนๆในเทศกาลการกาชาด ทุ่งศรีเมืองในค่ำคืนนี้ขอให้แฟนๆมีความสุขมากในการรับชมหมอลำเสียงหกนกพงศกรครับแฟนๆที่รักครับ
พระคุณผู้ฟัง เท่านั้น ยิ่งใหญ่ ช่วยเป็นแรงใจ ให้ผมดัง มา หมอลำเสียงวิหกนกพงศกรกล่าวสวัสดีพี่น้องชาวอุดรธานีสุขสุขคนครับ ขอกราบ ขอบคุณ ที่ได้รับไออุ่นการุณ จากแฟนเพลง ผมแสนชื่นใจ หายวันเด็ก เมื่อแฟนเพลงให้กำลังใจ น้ำใจไมตรี จากแฟนเพลงทุกที่ปราณี หลั่งไหล ผมขอ ฝากนามพงศกรเอาไว้ ช่วยเป็นแรงใจอย่างนี้เรื่อยไป ขออยู่ คู่แฟนเพลงไม่เคยคิดว่าเก่งหรือดังกว่าใครใคร พระคุณผู้ฟัง เท่านั้นยิ่งใหญ่ช่วยเป็นแรงใจ ให้ผมดังมา ขอ องค์เทวา สถิตฟ้าฟ้ายิ่งใหญ่คุ้มภัยให้ท่านเถิดนา ขอ จงเชื่อใจ ไม่เคยพลาดตราบชั่วชีวา ไม่ลืมแฟนเพลง กราบขอบพระคุณทุกกำลังใจจากพี่น้องนะครับผม ขออยู่ คู่ แฟนเพลงไม่เคยคิดว่าเก่ง หรือดังกว่าใครใคร พระคุณทั่วไป เท่านั้นยิ่งใหญ่ ช่วยเป็นแรงใจ ให้ผมดัง มา ขอ องค์เทวา สถิตภาคฟ้ายิ่งใหญ่ คงให้ท่านเถิดนา ขอ จงเชื่อใจ ไว้เถิดนา ตราบชั่วชีวา ไม่ลืมแฟนเพลง ขอเสียงปรบมือดังๆให้นกนะครับผม กราบขอบพระคุณรอยยิ้มเสียงปรบมือจากพี่น้องชาวอุดรครับ พักบ้านเจ้าของที่นี่นะครับมาด้วยความภูมิใจ และกราบขอบคุณหลายครับกราบขอบพระคุณแฟนๆทางสตรีมไลฟ์สดทั่วประเทศนะครับที่ชมไลฟ์สดในค่ำคืนนี้เมืองงานทุ่งศรีเมืองครับ1 ธันวาคมขอให้พี่น้องมีความสุขกับการแสดงหมอลำเสียงวิหคนกพงศกรครับ ขอหยิบหนึ่งผลงานเพลงของพี่ตั้มต้องรักครับคิดฮอดสุบาทกันครับผม สำใด ใจก็อยู่กับเจ้า ใส่กลอนหัวใจเด้อสาวอย่าสิแบ่ง ให้ใคร อายทำงานเก็บเงินอยู่บนถนนเมืองไทย อายขอสัญญาไว้หัวใจของอายมอบให้แก่เจ้า อายโทรมาหา ใจบอกว่าคิดฮอดอายเลยแลกเปลี่ยนมาหยอดโทรมาถามข่าวข่าว พอท่านได้ซื้อมือถืออดออมเก็บเงินแต่งเช้า สู้ทนทำงานทำเศร้า ถ้าอายจะคราว เรียกมา ขอเสียงคนที่ถึงรางวัลที่หนึ่งนะครับ คิดฮอดเด้อ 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 หนาวบ่พี่น้องอุดรครับ ใจ สดใส ใจก็อยู่กับเจ้า ใส่กลอนหัวใจเหลือสาวอย่าสิแบ่ง ให้ไผ อายทำงานเก็บเงินอยู่บนถนนเมืองใหญ่ อายขอสัญญาไว้หัวใจของอายมอบให้แก่เจ้า อายโทรมาหา ฉันบอกให้กลับคือทอดอายเลยแลกเปลี่ยนมายอโทรมาถามข่าวคราว ว่าท่านได้ซื้อเบเท บทอมเก็บเงินแต่งเจ้า สู่ทนความงานความเศร้าตายจากกันเด้อเอวบาง เงินสิเบิดแล้วเมื่อนาสิโทรมาไหม ก่อนจะวางสาย คำสุดท้ายเดินนอนลา ว่าคิดฮอดคิดฮอดสบายยา ผ่านตู้โทรศัพท์ริมทางไปหอดน้องนางที่บ้านนา สดใส จังเจียงที่ เก่า ยังไปเห็นงานจนดาวคือทอดแต่เจ้า แก้วตา หา เด้ออย่าให้ผู้ใดเกี่ยวพา หัวใจน้องลาอายขอนั้น จองแน่ คิดฮอดเด้อ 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 กราบขอบพระคุณหลายๆนะครับ ขอบคุณทุกข้อที่เอาด้วยนะครับที่ให้ลูกหลานเสียงมาทำการแสดงวันนี้นะครับผม นั้นสิเบิดแล้วเมื่อนาสิโทรหาไหม ก่อนจะวางสายคำสุดท้ายเดินนอนลา ว่าคิดฮอดนึกฮอดสุบาทยา ผ่านตู้โทรศัพท์ริมทางไปหอดน้องนางที่บ้านนา สดใส จังเจียงที่นี่คือเก่ายังไปเห็นงานจนดาวคือพอแต่เจ้า แก้วตา หา เด้ออย่าให้ผู้ใดเกี่ยวพา หัวใจน้องลาอายขอนั้น จองเด้อคิดฮอดเด้อ คิดฮอดเด้ คิดฮอดเธอ โอ้ยนอ คนบ้านเฮา คนบ้านเดียวกันมองตากันก็เข้าใจอยู่ รู้ว่าเหนื่อยแค่ไหนว่าหนักแค่ไหนหมดหนทางสู้ ยังมีคำว่าคนยังมีคำปลอบใจ มีคำว่าสบายดีบ่ให้กันเสมอเด้อคนบ้านเฮา ไอ้จิตเองเข้ามาเป็นคนขับแท็กซี่ จากร้อยเอ็ด ทิศหน้าไทยเอาไปใส่แต่ดี ตัดสินใจกระเป๋าเดินทางมาสู่กลางเมืองใหญ่เมืองนี้การเจอกันอยู่ระดับหลักปีเป็นที่ไหนที่โชคมาก็นอน คนบ้านเดียวกันมองตากันก็เข้าใจอยู่ รู้ว่าเหนื่อยแค่ไหนว่าหนักแค่ไหนหมดหนทางสู้ ยังมีคำว่าคนยังมีคำว่าใจ มีคำว่าสบายดีบ่ให้กันเสมอเด้อคนบ้านเฮา โอ้ยน้อง คนบ้านเฮา ให้โชคให้มาให้มันให้ดี ให้อยู่ดีมีแห้งอยู่แดดมีเจอกันพี่น้อง คนบ้านเฮา คนบ้านเดียวกัน คนบ้านเฮา คนบ้านเดียวกัน โชว์สวยๆจากครูเบลวรการโชว์ครับ ผลงานเพลงนี้ครับของพี่คำว่าพรขุนแดง สยมบัติครับมอบเป็นพิเศษสาวอุดรทุกคนครับผม ขอเสียงคุณสาวอุดรที่สุดนะครับ เสียงดัง ตับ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  บุญอัครา ขนอหัวใจคนโส พวกเขารวมใจ ดังลูกเขียวรวมตับกับโลก ย้อนอายมันโลโซ เจ็บไหลมันโล อาจืออาจือ เอาความมนต์แล้วกันครับพี่น้องไปดิ จากสาเหตุที่เจ้าปันใจ ไอ้ชาวนาเขาหัวหน้าช่างไปเขาได้พาเจ้าไปเสีย แล้วซอยลอยอาอาแฮละละแลละแลที่จังสิอายไอ้ลูกคนมันมมวนไปเขาได้พาเจ้าไปเสีย สุดนอนลา นอนลาพากันไปมองขึ้นไปมันขึ้นไหลลวงเป็นกระสวงแผ่นน้องถ้าเราบอกนอละแม่น้ำขับเราคงเสียงจนจาม เรามา ขอเสียงแดนเซอร์อกหักนะครับ สาแก่ใจของเธอหรือยัง กลัวความมันหัก เขียนคำกันแบบนี้ เสียบลงเสียบลงกลัวไม่ทนเหมือนกีตาร์สี เป็นห่วงคนดีที่จึงฝากให้ลอยมา นอนลา นอนลาพากันไปมองขึ้นไปเมื่อคืนไหลลวงเป็นตาสวงแท่น้องถ้าเจ้าบอกนอนละแม่น้ำขับเขาคงเสียรถจ้า เด้อเรามา เขาเป็นหัวหน้าช่างไปเงินเดือนหลายๆไอ้บางคนจนไม่ต้องไปว่าคนไอ้บางคนจนไม่เป็นอะไรเป็นนักธุรกิจนักแข่งที่มือทุกใส่ลุกกันอามากันไปเสียปักเสียปักเสียปักอาทิตย์อาทิตย์ ไม่ใช่ตัวเขาเลยนะพี่มาดานะ ครับ ใจ จากสาเหตุที่เขาปันใจ ชาวนาเข้าหัวหน้าฉันไปเขาได้พาเจ้าไปเสีย แล้วโรยลงอาแฮละเลาะแหละแหละที่ยังสิอายไหลลงเมืองมันบ่มวนละก็ไปเขาได้พาเจ้าไปเสีย โอ้ย โอ้ยมันเป็นตะบะกุ้งมา ผลงานเพลงนี้มอบพิเศษให้พี่เจ้าหน้าที่ทุกคนเลยนะครับ ลอยเมียมาเสียตัวได้นะ เอาอย่ามาคุณสาวมาเต้นอาหารมารับต่างๆครับ อย่าเสียตัวจังแต่เมียไอ้ยังบอกเลย อย่าเสียตัวจังแต่เมียไอ้ยังบอกเลยถ้าไอ้เนี่ยเด้อเมียเพิ่นสิแบกไปถ้าไอ้เนี่ยเด้อเมียเพิ่นสิแบกไปถึงอยู่น้ำเขาก็คิดว่าเจ้าเชื่อมา ที่อยู่น้ำเขาก็คิดว่าเจ้าเชื่อมาน้องต้องทำใจได้ไปเป็นผัวชาวบ้านน้องต้องทำใจได้ไปเป็นผัวชาวบ้านเงินนานใช่น้อยที่ห้องที่จอบน้อยกัน เงินนานใช่น้อยที่ห้องที่จอบน้อยกันมีความสัมพันธ์ที่ลึกซึ้งถึงใจมีความสัมพันธ์ที่ลึกซึ้งถึงใจอยากมาทุกวันก็ยังเป็นนั้นสนใจ อยากมาทุกวันก็ยังเป็นนั้นสนใจ ว่าอายนอกใจไรเมียมาเสียตัวว่าอายนอกใจ ไรเมียมาเสียตัว ยันเมียไอ้มากับเรา ยันลอยมาเรียกกับผู้ผัวสิป่าเมียก็ยังครอบครัวจะถอนตัวจากน้องก็เสียดาย นั่นแอบแซ่บกันถึงขันบ่อย เมียก็คอยตอบน้องต้องสงสัย แต่ลอยมาเสียตัวไม่กลัวตายเพราะหัวใจของสองเรียกร้องมา หัวใจของสองเรียกร้องมาเมียเคยเจอกันที่เขาของเราเรื่องชัก เมียเคยเจอกันที่เขาของเรากันจักที่สอดกลางน้ำบอกเขาเป็นนครกันที่สอดกลางน้ำบอกเขาเป็นนครกันคือนี่บ่เสียเขาเมียจงตาเพศมัน มือนี้บ่เสียเขาเมียจงตาเพศมันสถานการณ์บ่น่าไว้วางใจ อร่อยบ่ได้ทายกันเธอตัวนัวอย่าเมื่อไร สวยเมียมาเสียตัวแล้วนะ น้องสมโอมาหาไอ้น้องจะบาทได้หลาแล้ว ฝากน้องสาวหลาครับนางเอกจากวัดอุดรธานีครับผม ยันเมียไอ้มากับเราอีกยันลอยมานี่กับผู้หัวสิบาเมียก็ยังกับครอบครัวจะถอนตัวจากน้องก็เสียดาย นั่นแอบแซ่บกันถึงขั้นบ่อย เมียก็คอยตอบน้องต้องสงสัยแต่ลอยมาเสียตัวไม่กลัวตายเพราะหัวใจเขาซ้อนเรียกร้องมา หัวใจอ่อนซ้อนจะลองมันเพียงเออเจอกันที่ก็ของเฮานะจ๊ะ เพียงเออเจอกันที่ก็ของเฮานะจ๊ะรีสอร์ทร้านน้ำของเขาที่นัดพอกันรีสอร์ทร้านน้ำของเขาที่นัดพอกันคือนี่บอลเสียงก็เมียต้องตาเป็นมัน มือนี้บอลเสียงก็เมียต้องตาเป็นมันสถานการณ์บ่น่าไว้วางใจอร่อยบ่ได้หาคนเธอรู้ตัวเมียเพ้อเมื่อไร สลอยไม่ได้ เสียตัว แม่ห้างแม่ห้าง ใส่สังมาเดินไปหามาได้ที่กาวกาวมาได้ที่กาวมาได้ที่กาวมาได้ที่กาวกาวมาได้ที่กาวมาได้ที่กาวมาได้ที่กาว อ้าวคนหลายๆก็ลองซะนี่ หาเด็กสู้ปั๊มหัวมาโอ้ โอ้ มันไม่เหมือนขอเอาสักนี่หลายไอ้เอ้ย นะครับผม หมอลำเสียงวิหคนกพงศกรครับร่วมเตือนตามพี่น้องชาวอุดรธานีสุขุมทุกคนครับผม กราบขอบพระคุณหลายๆครับกราบขอบพระคุณเฮียตีน้องนะครับผมผู้จัดการงานทุ่งศรีเมืองครับกราบขอบพระคุณท่านผู้ว่าครับท่านรองผู้ว่าผู้หลักผู้ใหญ่ทุกผู้ทุกคนนะครับคณะกรรมการการจัดงานนะครับที่เมตตาครับในเสียงวิหคเพื่อร่วมสมโภชในงานประจำปีถือว่าเป็นครั้งหนึ่งที่ภูมิใจมากๆนะครับเหมือนเคยตั้งแต่มาเมืองหมอลำวงอื่น ตั้งสมัย17
ไอ้
ปีก่อนไม่หรอก
มาเบิ่งหมอลำตั้งแต่จักปี
ตั้งแต่สมัย9 ปี
9 ปีบ่
9 ปี
ตอนนี้จักปีค่ะ
อายุ 9 ปี
ตอนนี้จักปี
ตอนนี้23
บ่นึกว่า50บ่เรียนซื่อๆค่ะ
ฝากน้องสาวนะ
หนูนึกว่า 20
บอกกับพี่กับน้องนะ
ค่ะสมโอเพชรภาเสียงวิหคสวัสดีพ่อแม่พี่น้องชาว จังหวัดอุดรธานีสุขุมสุขคนค่ะ โซเป็นคนจังหวัดอุดรธานีค่ะอยู่อำเภอคูแก้วจังใดกับฝากพ่อแม่พี่น้องเป็นกำลังแรงเชียร์แรงใจฝากซื้อสมโอเพ็ญนภาไว้ในใจอีกสักคนในเด้อจ้าขอบคุณค่ะ
ครับผม ดีอกดีใจนะครับที่ได้มานะครับทำการแสดงอยู่ที่งานทุ่งศรีเมืองนะครับเป็นความฝันที่เป็นจริงแล้วครับกราบขอบพระคุณคุณพ่อพี่น้องพร้อมเด้อนะครับผมหวังว่าปีหน้าที่สิได้มาหาพี่น้องอีกเช่นเดิมนะครับและที่สำคัญนะครับพี่น้องช่วงปีขอเสียงปรบมือให้เพื่อนนะครับ
ค่ะ
ขอบคุณครับผมเมื่อนี้ก็มาชมคอนเสิร์ตกันต่อครับอ่ะที่หลังเราไปแต่งโตหาพี่หาน้องช่องรับเรื่องต่อก่อนครับเอาแม่ห้างกันแล้วกันครับช่วงนี้ครับเรียนตัวคุณเป็นเธอมากนี่
ขอบคุณค่ะ
ส่งผลงานเพลงนี้ชมโชว์สวยๆอีกนะครับ เราฟังทางช่วงรับเรื่องต่อก่อนนะครับ ใจจนไม่ได้ห่างไม่ได้พิจารณา ไม่ได้พิจารณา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  รอนนักนา รอนนักนาอายุอะไรเป็นสาวสองแต่ถ้าท่านประเทศเธอมีเสน่ห์เป็นกองสปอกเป็นเป็นกองก็ปล่อยให้น้องไม่ได้กันสุดของคนแรงก็ปล่อยให้น้องไม่ได้กันเดินกันนะจ๊ะพิมพ์ใจของไหนก็รู้ประมาณขึ้นไปของใครได้ล้านไปละมันก็อะไรแม่หังมหาเสน่ห์ถึงว่าสาวสาวนักเรียนบอกแม่หังยังเจ้าจะขอสาวสาวนักเรียนบอก โอ้น้องไอ้จึงรอตอนนั้นสาวแม่หาคนงามคำไม่เคยเคยที่กันแต่ตามมาทำมาได้เหลือเกินแล้วนั่นเคยใช่แก้วเป็นคนก็รอมาก็เป็นทางทางห่างเฉยไว้จะบอกมันไม่น้องเลยไอ้ฟังเฉยแม่ห่างคนไทย สบายใจที่ใดๆได้พูดได้คุยว่าเฉยๆยังชมมันหูกับหูเราไม่เป็นที่เป็นทางแต่ว่าห่างคือเราประสบการณ์จงคงทำก็ทำดีนี่น้องก็เลยนิยมนิยมนิยมที่แสนนิยมอยากแลอยากลุ้นอยากลองอยากจองเป็นคุณสะสมแม่ห้างผู้สาวตาคมเป็นเวลาใช่แล้วเจ้าตาถึงมีรักที่ผ่านมาบอกเป็นปัญหาใดๆเลยปัญหาบอกมีบอกมีปัญหาเลย เอาเลยโอ้ว่าสาวแม่ห้างทางที่เราอี สมประการนั่นเป็นสิ่งที่ต้องการว่าเธอจะจ้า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  จ้าจ้าจ้า จ้า จ้าจ้าจ้า จ้า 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 จอดูดีว่าถึงหน้าไม่หลุดนะ เคยติดต่อโดนกันมาหลายคนแล้วก็ตามสร้างมันบ่พังสร้างมันบ่พังแต่จังมันบ่ได้ลองมีอย่างรู้ชีวิตทำแค่ห่างนั่นแหละว้าว ขอเสียงคนที่ยังไม่เมาหน่อยนะ อยากแลอยากลุ้นอยากลองอยากพาไปซื้อขนมแม่ห้างสาวตาคมเป็นในลานเสื้อแก่ผ่านที่มีอะไรที่ผ่านมาบอกเป็นปัญหาใดๆเลยปัญหาบ่มีบ่มีปัญหาอย่างเลย ทำเลยโอ้ว่าสาวแม่ห้างนางมี ที่นี้คือสุขภาพถ้าที่มีสิ่งที่พี่ต้องการขอให้ขึ้นจอขึ้นจอ ไปว่าเอว ฮิฮิฮิ คือจอจอจอ คือจอจะละละจอ คือจอจอจออีสาวน้องทักมาอีกทักน้องสาวเอาสาวสาวสาวเอาชักชักชัก ชักชักชัก สาวสาวสาวเอาจังใดสายมองละพันกัน ที่เคยนำนางฟังเสียงธนูเสียงดังเข้าหูยามลมพัดที ว่าหูละทานุไม่ละเสียงดังสนายมนต์มีเสน่ห์เคยถือจอถือจอถือจอจะละละจอเคยถือจอโดนนั่นที่มาหลายคนจะสั่งมันบอกมา สั่งมันบอกมาจะคอยน้องเดียวที่ พังกันแล้ว ช่วงนี้สนุกสนานกันต่อนะครับมาอารมณ์ก่อนช่วงสุดท้ายครับ หัวกันต่อกับพระเอกหนุ่มจากจังหวัดอุดรธานีพระเอกเสียงวิเศษน้องเคนศิลปินครับ